กับสบายดีและสวัสดีทุกคน มื้อนี้มาพบพ้อกับเฮาคือเก่าเนาะ มื้อนี้สาวนุ้ยเพิ่นได้มาหลิ้นนำสาวจ่อยท่านผู้ชม มื้อนี้สาวจ่อยก็สิตำหมากหุ่งซุมแซวกันกินเนาะ แล้วก็สาวจ่อยก็สิไปชวนสาวปอว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่เนาะ อยู่นาเพิ่น แล้วก็ตอนนี้ก็เฮากำลังสิไปเนาะ เป็นสาวนุ้ยเนาะ
สบายดี สวัสดีท่านผู้ชม ไปกินตำบักหุ่งนำกันเด้อ ตอนนี้สิไปชวนสาวแมงปอ
ชวนสาวปอเนาะ ไปกินตำบักหุ่งอยู่เฮือนข่อยแหละท่านผู้ชม ฝนลงมิดแหละท่านผู้ชม สีหนาวๆ เลย ตายแหละ ถือโทรศัพท์มาบัดฝนตกแหละ บ่ได้เอาร่มมานำเนาะ อยู่เฮือนเพิ่น เฮือนเพิ่นบ่ได้อยู่แล้ววะนี่ อยู่นานี่แหละ
อยู่เฮือน เจ้าก็อยู่นะ เอาหูจ้ะ
ในเฮือนแม่เลย
ไปชวนลาวแล้วก็มาสิเนาะ
ไปชวนแล้วจะไปเอาบักหุ่งเฮือนอีแม่
อย่างน้ำ จักน้ำยัง
น้ำขี้เป็ดขี้ไก่ ตอนนี้ก็ฮอดเฮือนชาวบ้านเนาะ ยังบ่ได้ฮอดนาสาวปอ เพิ่นชวนสาวจ่อยไปเซโนเนาะ มาเบิ่งโทรศัพท์ พอดีบ่าวพรเพิ่นแปลงโทรศัพท์ให้แล้ว ก็เลยบ่ได้ไป ก็เลยบ่ได้ไปเนาะ อัปเดตใหม่ก็เลยแบบบ่ไปแล้วว่าฝนสิตกเลย ก็เลยคิดอยากกินส้มท่านผู้ชม ตอนนี้เฮากะย่างสิฮอดนาสาวปอแล้วเนาะ มาลองลุ้นกันเบิ่งว่าสาวปอเพิ่นอยู่หรือบ่ท่านผู้ชม มันหาแกงหน่อไม้ให้กินทันละ
มาน้อยผักกะวี
อยู่บ่
อยากกินข้าวเด้
สาวปออยู่ อยู่บ่น้อ ไม่ เอิ้นก็กินแล้วนี่มาพอดี ตอนนี้เฮาก็ขึ้นมาฮอดเถียงนาสาวปอแล้ว
สบายดีพี่น้อง
สิชวนเพิ่น
ตำข้าวปุ้น ว่าสิชวนไปกินตำ
ว่าสิชวนไปกินตำบักหุ่งท่านผู้ชม พ่อตำข้าวปุ้น มากินข้าวปุ้นก่อนจะไปต่อบักหุ่ง
มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกัน มาเด้อพี่น้อง
เพราะว่าเฮายังบ่ได้กินข้าวเพลเลย
บ่ ปกติ
ยังบ่ทันได้กินซ้ำ
ติดตามช่องเพิ่นเนาะ สองคน
เป็นกำลังใจ
สามคนนี่แหละ
พี่น้อง ฝากเข้าไปกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อ ช่องสาวปอห้วยยางเนาะ
สาวนุ้ยสาวลาวเด้อพี่น้อง ฝากไปเป็นแฮงเชียร์แฮงใจให้สาวนุ้ยแหน่ ลงหัวโทรศัพท์เฮาก็ได้
มันเป็นหยังโทรศัพท์ คือพังบ่อยแท้
หากะแปลงเพิ่นชวนเฮาไปเซโนได้บัดนี้
เบิดมา
ยังตอนมองหน้าจงไว้ให้สาวจ่อย ความแพง
แพงเท่าไหร่
จดจบแต่กาบมังนาวให้
จง กับมังนาวกับมักเล่นเนาะ
อืม
ดีแล้วเขาบ่จงตอนหกผิดให้
เขาว่าอยู่ คิดอยู่ว่าอยากกินข้าวปุ้นกับมันมังหุ่งเด้ว่าสั่น
ได้เลย
มาก็ได้กินดีๆแล้วท่านผู้ชม
ได้กินข้าวปุ้น
น่ะคันมาไว้กว่านี้ก็สิได้มังหุ่งไปอันข้าวปุ้นไปใส่มังหุ่งอยู่เด้
อ่ะ ยังเห็ดอันนี้ได้ค่ะ
อืม มันเป็นน้ำยังอะคะ
มันให้อัปเดตใหม่
น้ำเด็ดค่ะ
แล้วทั้งนั้น ให้มันไม่ได้กะ พอเราพ้น ร่างข้อมูลให้ใหม่ ตอนนี้อัปเดตไปเลย
แต่เมื่อน่ะเขาก็ล่างยังได้ใจแล้วก็อัปเดตอีก
ท้องห้องเลยค่ะผู้ชม
อ๋อ
ได้ยินบ่อ๋อ มันตื่นมาได้กินข้าวแต่เพลนอยู่
อยู่ได้อะพี่น้อง
ได้ติดเข้า
ตอนนี้เขาก็กิน
นี่นะไปต่อเอาเหรอเออหนูไปต่อ
ข้าวปุ้นแล้วเลยท่านผู้ชมแต่บ่ได้อิ่มดอกน้อยเดียวเนาะ
เขาสิไปเอามังหุ่งต่อพี่น้อง
เขาสิไปเอามาหุงต่อบัดนี้
ทีมกินเนาะ
วันนี้ทีมกิน
สอง
มันอยู่ <laughs> มื้อนะคะไป กับสาวนุ่ยมื้อนะคะ6 โมงผมยังมาเฮ้ย
บอก
มา
มันลง
เออ
ไปตั้งแต่3 โมงจน6 โมงมาเฮือน
เออ
เอิ้นชั่วโมงหนึ่งจะคองกัน
<laughs>
เอิ้นมาชั่วโมงหนึ่งท้องเถื่อ
เมื่อนะเอามาไปหน้าคือกัน มันหลักมาบ่เคยพามันไปเด้มันไปมันหามันหลักมาแต่ว่ามาห้องหาขับเปิดที่ป่วยแถวนั้น บ่เห็น
บ่เห็น
โทรมาหาอีแม่แม่เห็นมาเมื่ออีบ่บ่เห็นได้แล้วอ่ะ
นี่อะไร เอิ้นชั่วโมงหนึ่งบ่
อีแม่ก็ห้องจำนวนหนึ่ง
มาบ่
<laughs> แป๊บหนึ่งเห็นมาหอดเถือน
เพื่อนเพิ่นเฮ็ดใหม่ฮะตั้งแต่เพิ่มเขาอยู่กรุงเทพนำกัน3 คนพุ่นแหละเนาะ
แม่ สร้างให้แม่เนาะสายพ่อกับแม่อยู่
เพิ่นสร้างให้พ่อกับแม่อยู่เพิ่นว่าโอ้ เพิ่นเฮ็ดก็ยังไม่แล้วข้างในเพิ่นจะเป็นอะไร
พูดแต่กระเบื้องซื่อๆข้างใน
บ่แต่กระเบื้องซื่อว่า
กะโหลกะโหล
กะโลกะโล
ข้างนอกยังบ่แล้วเลยข้างนอก
ก็ ข้างนอกเพิ่นก็ยังบ่แล้วเนาะ
ยังบ่มีเงินเฮ็ดต่อ
แม่น มันยังเข้ามานี่เลยออกได้บ่ทางนี่
เด้ขึ้นหัวนี่เด้
<laughs>
ไปหาหลักมาทุ่ง
ไม่ไปเบิดเลยเฮาได้บัดเนี่ย
ทางนี้
คนสลัด คนสลัดกินมะขามด้วยวะ
ไปเอามาคามน้ำซะ
เฮ็ดแจ่วหวานนะ
มีได้น้ำตาล ข้าวคั่วก็มี
แอน
ตอนนี้เขาก็มาฮอดเฮือนเลยท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ เห็นยังอ่ะ
เฮาสิมาเก็บ มาบิดเอามังหุงในเฮือนอีแม่เนาะตอนนี้ก็ฮอดเฮือน แม่เลยเนาะอันนี้สิเป็นสาวแพน ตอนนี้เพิ่นกำลังเบิ่งเฮือนอยู่ท่านผู้ชมแย่งเฮือนอยู่
เฮือนหมูเนาะเฮือนสาวพร
งามเนาะ
เฮือนสาวพร
งามเลย
ใหญ่ดี หลังมึกใหญ่เฮือนใหญ่ขึ้นตรงนี้ เอาลังได้
เอาลังใดวะเอากกใดพูดแล้วเอากกดก
เอาลังได้
กกดกดกเออ ตอนนี้สาวปอเพิ่นสิเอามาคุงเอากกได้เพิ่นล่ะ มาเครือบ่เอาบ่
เอาละคะแนนมันได้หน่อยหนึ่ง
เอาติ เบิ่งก็คักดู
สุเจ้ากันยามต้องหุงข้าวไปแล้วเขาจะไปซื้อมาม่า
ทอง มันบ่หลังแน่นอน
โต๊ะนี้บ่หรือโต๊ะนี้ หรือเอามังหุงยาว หรือเอามังหุงเนาะ
มาคุงนั่นบ่ นั่นแหละ พอดียำเบิดบัดเดียว ตอนนี้เพิ่นก็ปิดมังหุงเป็นที่เรียบร้อยไปเก็บผักบุ้งไป ย่างข้างหน้าพุ่น
เป็นไร
พักยังอันน้อย
ยังอันค่ะใบเตย
ใบเตย จะสลัดจัดการผักบุ้ง
ใบใหญ่กว่านี้เนาะ นี่อย่างสุด เม็ดเลือดใบมันนี่
พอแล้ว เบิดแหละ
ไป ถ่ายโลดเซลฟี่โลด ตอนนี้เขาก็
ตัวนี้ผักค่ะ
บิดเอาผักบุ้งมักหุ่งเรียบร้อย
นี่กินแซ่บเลย
เขาก็สิเมื่อตำอยู่กระท่อมน้อยเฮาพุ่นเนาะ
ก็ค่ะบ่อันนี้
กกค่ะ
เลี้ยงเกลือไว้สามโต
เบียร์สามลังพุ่น นี่
อาบอนาโตแล้วดิ
กลับบัดนี้เฮาสิได้กลับแหละ
บ้า เราออกเลย
เข่าก็ปีนท่านผู้ชมตอนออกตอนเข่าปีน
ยันหัวฮะ
เฮ็ดบัดนี้ มาสิจับไม่ก่อน เฮ็ด ข่อยสิปีนเด้อบัดท่านผู้ชม
<laughs> ปีนหัว เล่น
ดกเลย
นี่ก็แจ๋วมาละกันอยู่กิโล
นี่ ก้อยเจียวมันอยู่กี่เฮ้ย
เนาะ
หวานเลยนี่
คำหวาน
คือปลาดุกข้างนอกข้างในไม่ได้โด
แต่เขากัดกิน แต่เขากัดกินแล้วล่ะมื้อน่ะก็พาดอยู่เลย จะพ่อจะบ่สมเนาะเขากัดเขา หาเอารถมาไผ่ไปหาปฏินา
เพื่อนและน้ำท่วมบลอมมาแลม
ยิงเงินจะหน่อยเท่รถออกเส้นทางเลย
รอโอกาสอยู่เฮ้ย ไป เพื่อนครัวบุได้เฮ้ยกระท่อมน้อยเฮา
เลือดเพิ่นก็งามได้
ยามฝนตกท่วมเฮ้ยเมื่อคืนมันท่วมพรไฟไหม้ลอย
เลย
นี่กันน้ำ ตื่นมาหาไม้ บอนย่างค่ะ
เออ
ก็ฮอดเข่าครัวกระท่อมเฮาคือเก่าฮักเลยท่านผู้ชม
ครัวเพิ่นว่างันอยู่พุ่นบ่แม่นบ่
อยู่นี่เด้
เอ้าเหรอ
อันนั้นห้องอาบน้ำได้
แม่นติ เจ้าของว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่หั่นแล้วมั่งใหม่แล้วมาเฮ็ด
ตอนนี้เพิ่นปอก
ถ้าสนุยยังไปซื้ออัน
ซื้อ
มาม่าเนาะ
ซื้อมาม่า ต้ม
มายุบมาหุงยำมาหุงพี่น้อง
ขยะบ่
เพิ่นยำบักหุ่งให้
บ้านเฮาห้องพักมาหุงเนาะ
จิ้มไปเลยนะ เฮาถือกล้องเนาะเชิญเจ้ามากินแต่ว่า
เป็นตากล้อง
เฮาเป็นตากล้อง <laughs> คนอื่นก็บ่กล้าดอกอันนี้เฮารู้จักกัน
แขกกับแขกกันเองเฮานี่แหละ
รู้จักกันจักปีเลยวะโอ้
จักปี
5 ปี
หาปีฮอดดีอะจอย
5 ปีเต็มเดะเลย
เอาเหรอ
ยังอีกเดือนเดียวนึงก็5 ปีมาก่อนโควิดนะเด้
เออ
<laughs> ก็แล้วเลยเนาะท่านผู้ชมเฮาก็สิมา
แล้ว
ตำมันเช้านุ่ยเพิ่นสิลงครัวมื้อนี้
ตำหมักเผ็ด เผ็ดบ่
บ่บันไดตอนนี้เพิ่นก็ตำเลยเนาะกระเทียมคือบ่ใส่เฮ้ย
ลืม
อันเด้ค่ะ
ใส่ นี่เนาะ
พอบ่เอาพอ
พอแล้วพอแล้ว มานะ
มะนาวอันเด้
ไม่ใช่นะ
อันเด้
อีกมาจะนาน
พอแล้ว ตอนนี้เอามาหุงลงเลยเสียงแบกก็พอแบกค่ะได้จองค่ะ
เป็นอะไรค่ะจองนะ
บางอย่าง
พูดเนาะ
ด้ามสีชมพูค่ะ
หญิง
ตาผู้สาวบอกเอาเด้อ
ตาผู้สาว หยวกแล้ว โอ้เป็นตาเพชรแท้ แดงใจวาย
บ่เผ็ดบ่เผ็ดพอดียุบมาม่า
มาม่าต้มน้ำไว้อยู่
นัวฮะ จังเลย
เรื่องซีมเลย ไป หม้อให้คนละ
เดี๋ยวจะไปต้มหมี่อีกหรือว่า
มีข้างน้ำอยู่
ต้มหมี่
ตอนนี้ก็ได้เวลากินเลยค่ะผู้ชม เฮ้ยมีเอาแหละ <laughs> ลืมมี
คนก็ลงมิดมิดเนาะ
ลงพอลงมิด
แม่ขึ้นออกสะพายเหรอ
ออกเลยเขาก็ยังบ่ได้ไปลิ้นน้ำลาว เขาบอกกล้าไปลิ้นนี่แล้วแม่นมายัง
เพื่อนเพิ่นก็งามเนาะพี่น้อง
เฮ้ยหนาวบรรยากาศ
เขาลงแล้วเนาะ
ทอกลงเลย อันนี้ข้างหม้อเดือดละ หม้อมี
เอา คือมันหมด
เซิร์น คนมาเล่นน้ำแทบมันต้องมีต้มกุ้ง
อยากเลยกูอยากกับพ่อกูอยาก
อยากเลย
พอแล้วเนาะ
บรรยากาศเย็นดีเลยท่านผู้ชม
พอแล้ว
พอดีมันบ่
คุ้มแล้ว
ครึ้มอะไร
ตกตกหยุดหยุดเลยเนาะคนก็ได้ผู้ที่เฮ็ดอีหยังก็ยากไปใส่มาใส่ก็ยาก
แม่น
เกี่ยวเข้ากับผู้ที่ยากอีก
กดแล้วหมอค่ะ
ปดกระจังปดบ่อยว่าหันมันเดือดออกๆแหละ แล้ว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 
<laughs>
มามาท่านผู้ชม
มามาเด้อพี่น้อง
มาเด้อ
ตอนนี้ก็ได้เวลากินแล้วเนาะ
ยั่วๆ
พอดี4 โมงจ้ะ
3 โมง4 โมง จะเพิ่นไปนำหอดนาเนาะมื้อนี้
พ่อเซย มันอยู่หน้ามือนี้เนาะ มือแต่เก่า เนมไปใส่กับโบเห็น บ่ค่อยอยู่เรือนเพิ่นปะ
คอยอยู่นะยากน้ำไห้น้ำนา
แต่มือได้บ้างก่อนเขาจ่อยจะไปลิ่นน้ำเพิ่น
ช่วงนี้คือยีบ่ว่างนานเลยแหละยากน้ำเขา
เขาไปหาถ่ายคลิปกับ ทางเปื้อนขับรถผู้เดียวบ่ค่อยเก่งได้ค่ะ ผู้ดีเถิด
บอก
มันยันลม
อ่ะ
นี่จะเพิ่นครับ
เขาเลยยายจ่อยครับรถเก่งเลยนะ
ถ้าว่าเก่งกับไปผู้เดียวของพ่อรอดแต่ซ่อนหมูมันหนัก
อ่ะบอก
มือเจ้าของเมื่อบ้านค่ะ เจ้าของถอดเกิบออก ปลดเกิบทางเปื้อนมาหันเด้บ้านน้อยค่ะ
อืม
ทำเขาของบุกดเกิบเขาไปบ่ได้ ทับหันนะ ทับรถแล้วก็ถอดเกิบไปนำ เขายังห้องก็ยังหายไปว่ะเจือกซ้ายเจือกขวา
จักสุภาพบอกกันใช่เนาะ มื้อนะคะ
เป็นไปใช่ปะ
มันมาแล้วค่ะ ไม่เอาตามหัวกินอยู่
โอเคพี่น้องตอนนี้เฮาก็สำหรับคลิปตำบักหุ่งเขาเนาะเฮาก็กินเบิดคักอลีท่านผู้ชม
แซ่บ
เฮาก็สิคอ
แซ่บหลาย
แม่นแซ่บหลายมื้อนี้ จนเบิดถาด แกนมันกระแทมมานำเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะท่านผู้ชมเอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้จ่อย Channel แล้วก็สาวนุ้ยสาวลาวแล้วก็สาวปอห้วย
สาวหนุ่ยสาวลาว
ปอยาง
ยางเนาะท่านผู้ชมเฮาก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ ไปแล้วสบายดีสวัสดี
สบายดีสวัสดี